พรีวิวก่อนได้อ่านมังงะวันพีชหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด กับปริศนาที่บรูคนั้นทำไมรู้จักภาคีอัศวินเทพ สิ่งที่อาจารย์โอดานั้นพยายามหยอดมาทั้งตอนมันคืออะไรกันแน่ และสภาวะเสี่ยงที่โรบินนั้นอาจจะพ่ายแพ้และถูกจับไป และอาจจะเป็นชนวนที่ทำให้การต่อสู้นั้นดุเดือดมากยิ่งขึ้น เรียกได้ว่านะครับมันจะเข้มข้นสุดๆเลยล่ะสำหรับตอนหน้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นพรีวิวนะครับก่อนได้อ่านมังงะวันพีชหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปดเป็นการพูดกันว่าในตอนที่ผ่านมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นั้นมีประเด็นไหนน่าสนใจมีประเด็นไหนที่อาจารย์โอดะหยอดมาเราจะมาเจาะกันนะครับแล้วก็จะเป็นส่วนนะครับที่อาจจะเป็นส่วนเชื่อมโยงสู่ตอนหน้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ด้วยนะครับและเหมือนเดิมคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณสังเกตแรกเลยนะครับที่เห็นในตอนที่ผ่านมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นั้นอาจารย์โอดะพยายามหยอดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมากเลยนะครับเกี่ยวกับความสามารถของภาคีอัศวินเทพคือพยายามหยอดนะครับว่ามันมีบางตัวละครละกันที่รู้นะครับว่าภาคีอัศวินเทพนั้นเก่งอย่างนู้นอย่างนี้อย่างเช่นซาโลรู้ว่าภาคีอัศวินเทพนั้นเนี่ยมีชีวิตที่เป็นอมตะนะครับก็คือถูกจัดการไปยังไงเนี่ยร่างกายก็สามารถฟื้นฟูมาได้เท่ากับว่าจริงๆแล้วนะครับการมีอยู่ของภาคีอัศวินเทพนั้นก็ไม่ได้เป็นความลับอะไรขนาดนั้นมันก็อาจจะเป็นความลับบ้างนะครับในหมู่ประชาชนเพราะอย่าลืมว่าโลกวันพีซนั้นเนี่ยมันเป็นโลกนะครับที่ไม่ได้มีการเปิดเผยนะครับหน้าตาอะไรที่มันเร็วขนาดนั้นมันไม่ได้มีทีวีนี่คือจะรู้หน้าตาคนแบบหลักๆเลยเนี่ยก็ต้องผ่านหนังสือพิมพ์เท่านั้นและเชื่อได้ว่านะครับภาคีอัศวินเทพเคลื่อนไหวแต่ละครั้งนั้นเนี่ยมันก็มีการปิดข่าวมีอะไรบ้างจึงทำให้นะครับมันต้องเป็นคนที่มีข้อมูล insight พอสมควรเลยถึงรู้นะครับว่าคนคนนี้นั้นคือภาคีอัศวินเทพหรือนะครับในตอนนี้เนี่ยมันจะมีกรณีของบลูคด้วยบลูคนั้นเนี่ยก็คือมองหน้าของกุนโกะแป๊บหนึ่งแล้วก็รู้สึกสงสัยว่ากุนโกะเนี่ยเป็นใครนะครับ feel แบบว่าหน้าคุ้นๆแล้วก็บอกว่ากุนโกะนั้นคือหนึ่งในภาคีอัศวินเทพจุดนี้น่าสนใจมากๆเลยว่าบรูครู้ได้ยังไงนะครับว่านี่คือภาคีอัศวินเทพแต่นะครับจริงๆถามว่ามันเป็น plot hole อะไรหรือเปล่าผมก็ไม่ได้มองว่าเป็น plot hole ใดๆทั้งสิ้นมันมีโอกาสสูงอยู่เหมือนกันนะที่บรูคนั้นอาจจะเคยเจอภาคีอัศวินเทพอย่างแรกเลยย้อนกลับไปก่อนเนาะบรูคนั้นเนี่ยจริงๆเป็นคนเก้าสิบปีที่แล้วนะและบรูคนั้นเคยเป็นทหารรับจ้างของประเทศหนึ่งมาก่อนก็อาจจะเป็นไปได้ว่าบรูคนั้นเคยเป็นทหารรับจ้างและเคยเจอภาคีอัศวินเทพในสมัยอดีตหรือนะครับบรูคนั้นคงเคยได้ยินนะครับจากคนเก่าๆเนี่ยพูดกันมานะครับเกี่ยวกับการมีอยู่ของภาคีอัศวินเทพอาจจะมีลักษณะบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะครับของกุนโกเนี่ยที่มันคล้ายกับภาคีอัศวินเทพที่มีการพูดกันเลยทำให้บรูคนั้นรู้ว่านี่ก็คือภาคีอัศวินเทพนั่นเองนะครับแต่เชื่อได้ว่าเดี๋ยวมีการเปิดเผยแน่นอนนะครับคงเป็นประเด็นที่อาจารย์โอดะนั้นหยอดเอาไว้และเป็นประเด็นที่มันสำคัญด้วยเพราะค่อนข้างนะครับบอกทิศทางของเรื่องได้พอสมควรเลยนะครับว่ากลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นจะสามารถเก็บข้อมูลเกี่ยวกับภาคีอัศวินเทพได้เยอะมากน้อยมากแค่ไหน อ่ะหรือผมขอข้ามไปตอนจบของตอนก่อนแล้วกันเนาะเพราะมันเชื่อมโยงกับประเด็นนี้การที่อาจารย์โอดะเขียนให้นะครับกาบันหรือแม้กระทั่งโรบินนั้นเดี๋ยวเจอเลยนะครับกับภาคีอัศวินเทพซึ่งจริงเราทำคลิปพูดมาหลายคลิปแล้วนะครับว่าเดี๋ยวกาบันนั้นน่าจะเป็นคนนึงเนี่ยที่จะหาวิถีทางหรือนะครับเปิดความรู้และการให้กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางว่าวิถีทางในการจัดการภาคีอัศวินเทพนั้นจะต้องทำอย่างไรเพราะในตอนนี้มันก็มีจุดหนึ่งที่อาจารย์โอดะนั้นแอบหยอดเอาไว้ก็คือจินเบถูกจับไปและจินเบนั้นเนี่ยก็พยายามคุ้นคิดพอสมควรเลยว่านะครับจะหาวิธียังไงในการจัดการภาคีอัศวินเทพเพราะดูเหมือนว่าในตอนนี้อัศวินเทพนั้นก็คือเป็นอมตะใช่ไหมร่างกายฟื้นฟูได้มันก็เป็นสิ่งที่อาจารย์โอดะพยายามหยอดมาทั้งตอนเลยและเชื่อว่าจะเป็นจุดเชื่อมโยงสู่ตอนหน้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ที่เราจะเห็นว่าพวกคนต่างๆที่ต่อสู้กับอัศวินเทพนั้นก็คงจะถูกจัดการหรือทำบางสิ่งบางอย่างแต่เรานั้นก็คงได้องค์ความรู้ว่าอ่ะวิธีและการที่สามารถจัดการภาคีอัศวินเทพที่เป็นอมตะได้อย่างไรนะครับและมันจะเชื่อมโยงในอนาคตถ้าจะต่อกรนะครับกับห้าผู้เฒ่าหรือนะครับท่านอิมนั้นมันก็ต้องใช้วิธีนี้นี่แหละในการจัดการจึงน่าจะเป็นจุดที่น่าสนใจแล้วก็เป็นจุดที่สำคัญด้วยในตอนหน้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ถ้าจะมีการเปิดเผยบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับวิถีทางในการจัดการภาคีอัศวินเทพกับพลังที่เป็นอมตะของพวกเขาอยู่ในตอนนี้แล้วก็อีกหนึ่งประเด็นนะครับกับการที่นะครับพวกภาคีอัศวินเทพนั้นเลือกนะครับที่ไม่อยากจะต่อกรกับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางในฐานะสี่จักรพรรดิผมต้องบอกก่อนว่าจริงๆผมทำคลิปไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับคลิปนี้อาจจะไม่ได้พูดเยอะคือเอาหลักๆง่ายๆเลยนะครับยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวมาได้เจอแน่นอนกับสี่จักรพรรดินะครับมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอนแต่ประเด็นที่พวกภาคีอัศวินเทพนั้นไม่อยากจะไปต่อสู้กับสี่จักรพรรดิหลักๆผมมองว่าก็ภารกิจเนี่ยมันก็คือการจับเด็กๆไปแล้วก็ต้องการให้เผ่าคนยักษ์นั้นเนี่ยยอมรับนะครับที่จะมาเป็นพวกเดียวกับพวกเผ่ามังกรฟ้ามันก็มีหลักๆประมาณนี้นี่แหละครับการที่ไปหาเรื่องและกันในการที่จะไปต่อสู้กับสี่จักรพรรดิอีกเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการหาเสี้ยนเข้าตีนตนเองอะ feel แบบนั้นเลยมันแทบไม่จำเป็นเลยด้วยซ้ำไม่แปลกเลยนะครับที่ภาคีอัศวินเทพนั้นจะตัดสินใจแบบนี้เพราะว่ามันต้องเป็นภารกิจที่ต้องเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้จึงทำให้นะครับการที่ไปเจอกับสี่จักรพรรดิอีกคงไม่ใช่เป็นสิ่งที่ควรทำสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็อีกหนึ่งประเด็นเลยเนี่ยการที่จะมีเรื่องกับสี่จักรพรรดินั้นเป็นอะไรที่แบบต้องคิดแล้วคิดอีกคิดดีๆด้วยนะเพราะว่ามันจะทำให้สมดุลของโลกวันพีซนั้นเสียไปหรือนะครับมันเกิดการสูญเสียแน่นอนนะครับไม่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งล้วนแล้วแต่นะครับข้อไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่นะในการต่อสู้จึงไม่ใช่เรื่องแปลกจะเป็นการตัดสินใจแบบนี้แต่จะมองว่าเผ่ามังกรฟ้านั้นกลัวในตัวของลูฟี่ feel แบบว่าเอ้ยกลัวไม่อยากจะต่อสู้เลยนะในระบบสี่จักรพรรดิผมมองว่าอ่ะมันก็ประมาณนึงละกันหวั่นๆแต่ไม่ได้ถึงขนาดกลัวขี้หดตดหายที่จะหนีถ้าจะสู้เดี๋ยวมันก็ต้องสู้นั่นแหละแล้วก็อ่ะขอแวะเรื่องบรูคนิดนึงละกันนะครับสำหรับผมตอนนี้บรูคแม่งโคตรของโคตร เอ็ม วี พี เลยคือแบบว่าสิ่งที่บรูคพูดนั้นมันก็มาจากใจของบรูคนั่นแหละว่าเขานั้นนะครับจะไม่เป็นขี้ข้าสองนายยังไงก็แล้วแต่นะครับในท้ายที่สุดแล้วในตอนนี้เขานั้นนะครับต้องการรับใช้ลูฟี่ในฐานะกัปตันของตนเองและนะครับกุนโกะมายื่นข้อเสนอว่าเนี่ยไปอยู่กับเจนะเดี๋ยวเจนั้นจะดูแลในฐานะทาสเองเพราะเจนั้นเป็นทาสรักนะครับของบรูคนะครับหมายถึงว่ารักในเสียงดนตรีของบรูคแต่บรูคปฏิเสธไป ซึ่งผมรู้สึกชอบนะเออมัน feeling ได้มากๆเลยนะครับแล้วก็ชอบความแบบช็อต feel ของกุนโกะนะในเมื่อเองไม่มาอยู่กับข้าก็เตะแม่มเลยนะครับแถมกระทืบซ้ำอีกนะครับด้วยความโกรธแค้นนะครับทั้งที่ตัวเองนั้นเป็นติ่งเป็น เอฟ ซี สุดๆเลยของบรูคนะครับเออผมว่าอาจารย์โอดะเล่นมุกเนี่ยโคตรดีเลยเป็นมุกที่ใส่เข้ามานะครับและเดี๋ยวเชื่อว่าตอนหน้าเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีประมาณแบบเนี้ยมาเรื่อยๆพวกเราได้รับชมเกี่ยวกับมุกที่ว่าเนี่ยเดี๋ยวกระทืบบรูคนะเดี๋ยวเจอบรูคแล้วรู้สึกหมั่นไส้นะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมีช็อตที่แบบเอ้ยอยากให้บรูคมาเป็นพวกของตัวเองอีกคือมันมีหลายสิ่งหลายอย่างและการที่กุนโกะนั้นอยากจะได้นะครับก็เหมือนเราเป็นติ่งใครสักคนหนึ่งนะเมื่อเจอแบบนี้นะครับยิ่งรักมากเนี่ยมันก็รักรักนะครับแต่ถ้าแบบว่าทำให้เราไม่ชอบก็รู้สึกเกลียดมากด้วยเช่นกันมันก็เป็นสายสัมพันธ์หนึ่งซึ่งเชื่อว่าอาจารย์โอดานั้นเนี่ยก็น่าจะยึดมาจากนะครับแบบที่เราเห็นนั่นแหละมันจะมีติ่งนะครับที่ชอบนะครับดาราคนหนึ่งนักร้องคนหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็จะมีเกลียดนะครับถ้าดาราหรือนักร้องคนนั้นไม่ทำตามที่ตนเองนั้นต้องการแล้วก็จะมีประเด็นนะครับที่พูดไปแหละว่านะครับทางด้านพวกเผ่ามังกรฟ้านั้นเนี่ยหรือว่าพวกภาคีอัศวินเทพนั้นพยายามนะครับยื่นข้อเสนอให้พวกคนยักษ์นั้นเนี่ยมาเข้าร่วมกับตนเองนะครับโดยการเอาเด็กๆนั้นเป็นตัวประกันซึ่งจริงๆนะสำหรับผมมองว่าอืมมันดูเป็นวิธีทางนะครับที่แอบยากนิดนึงและการที่จะทำให้ผู้คนนั้นเนี่ยทำตามโอเคแหละการจับเด็กไปนั้นเนี่ยแต่บางทีแล้วคนยักษ์มันก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีของตนเองนะครับและผมอยากจะรู้ด้วยว่าสรุปแล้วมันจะสามารถทำได้ไปถึงไหนกันนะครับโอเคแหละด้วยรูปแบบของตอนเนี่ยเชื่อว่าเดี๋ยวตอนหน้าเดี๋ยวกลุ่มหมวกฟางมันก็มาขวางแล้วแต่อยากจะรู้ว่าพวกภาคีอัศวินเทพที่ทำพวกนี้ไปเนี่ยมันมีเหตุผลอะไรรองรับมากกว่านี้หรือเปล่าเพราะจริงๆตอนที่แล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก นั้นก็มีการเกริ่นนะครับเกี่ยวกับกษัตริย์ฮาราวไว้ด้วยนะครับและเชื่อว่าเดี๋ยวในตอนหน้ามันคงมีบางสิ่งบางอย่างที่บอกเหตุผลผากปากของซอมเมอร์ว่าทำไมกันนะครับกษัตริย์ฮาราวนั้นถึงทำบางสิ่งบางอย่างที่ผิดพลาดไปแล้วก็ตอนหน้าจุดไคลแม็กซ์ที่สุดนั้นก็คงจะหนีไม่พ้นกับการที่กาบันแล้วก็โรบินนั้นสู้นะครับกับภาคีอัศวินเทพน่าสนใจมากๆเลยว่ากาบันนั้นเนี่ยจะโหดจะเก่งระดับไหนซึ่งเอาจริงผมคาดหวังนะว่าแม่งต้องโคตรเก่งเลยแต่อาจจะแพ้นะครับด้วยแง่กลบางสิ่งบางอย่างอาเช่นพลังของเจ้าซอมเมอร์อะไรแบบนี้อันนั้นรับได้และคงได้เห็นนะครับถึงความเก่งระดับมือซ้ายราชาโจรสลัดหรือแม้กระทั่งโรบินเชื่อว่าโรบินนั้นคงมีแผนบางสิ่งบางอย่างนี่แหละที่จะสามารถจัดการนะครับพวกภาคีอัศวินเทพคือจริงภาคนี้กลับกลายเป็นว่าเป็นภาคที่โรบินนั้นดูเด่นนะครับไปมากกว่าอุซบเสียอีกทั้งที่เราหวังว่าอุซบนั้นจะโดดเด่นด้วยความที่ว่ามีโซโลแล้วกันนะครับเป็นตัวละครที่จะ buff ทางด้านของโรบินในตอนนี้และเราก็ต้องรอดูว่าเป็นอย่างไรแล้วก็ตอนหน้าก็หวังนะว่าลูฟี่แล้วก็โลกินั้นจะมีบทบาทจริงๆก็แอบเดาผิดนิดนึงตอนแรกคิดว่าลูฟี่กับโลกิมึงต้องมาสู้และในตอนนี้นะครับแต่ปรากฏว่าตอนนี้หายจ่อยไปเลยไม่ได้ออกมาให้พวกเรานั้นได้รับชมนะครับก็ต้องรอดูว่าตอนหน้าจะมีบทบาทบ้างหรือเปล่านะครับแต่ผมนั้นก็แอบนะครับกังวลว่าอาจจะมีบทบาทตอนที่กาบันหรือโรบินนั้นพ่ายแพ้หรือเปล่าซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะอาจจะเป็นเรื่องที่ลำบากแล้วก็ฝากไว้นิดนึงว่า ถ้าโรบินพ่ายแพ้การต่อสู้นี้ก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะที่โรบินนั้นจะถูกจับไปนะครับก็คือได้รางวัลชิ้นใหญ่เลยได้นิโคโรบินไปนะครับให้กับเผ่ามังกรฟ้านะครับให้กับท่านอิมแต่ผมพูดก่อนว่าก็คงไม่สามารถจับไปถึงหรอกเดี๋ยวลูฟี่ก็เป็นคนที่ช่วยนั่นเองเหมือนเป็นต้นชนวนหนึ่งละกันที่เราอาจจะได้เห็นนะครับให้มันดูเข้มข้นมากยิ่งขึ้นกับการที่กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นจะปะทะกับภาคีอัศวินเทพเรียกได้ว่าตอนหน้าก็น่าจะเป็นหนึ่งตอนเลยที่เรานั้นได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่อาจารย์โอดานั้นพยายามหยอดมาแล้วก็จะเป็นบทสรุปหลายสิ่งหลายอย่างด้วยในตอนหน้าก็ต้องเฝ้ารอในการรับชมด้วยและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณมันจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ